เรทเงินขึ้นนี่เป็นยังไง อยู่ได้อยู่บ่ซับนี่
ก็ยังยากอยู่เด้
ยังยากอยู่เนาะ พันหนึ่งฮอด ต่อล้านนี่อยู่ได้บ่
โอ้ยังยากเลย
ไปไทยเนาะ <laughs> ต้องหนีไปไทยแล้วเนาะ
แม่นต้องหนีไปไทยแล้ว ช่วงนี้เงินบาทขึ้นหลายเลยแล้ว
เป็นนำเรทเงินเนาะ
แม่นเล่น
สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับอ้นเนาะมื้อนี้ก็สิพามาย่างเลาะแคมของเนาะทุกคน เดี๋ยวจะมา เลาะเบิ่งเนาะ อยู่นี่เพิ่นมีขายแบบ เป็นตลาดสดพร้อมเลยทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามีอีหยังแหน่ทุกคนเนาะ ตลาดแคมของเนาะปี2024ทุกคน อยู่บริเวณนี้ส่วนหลายแม่นบ่อันนั้นเลยทุกคน บ่เปิดเนาะ ร้านส่วนหลายแม่นบ่ได้เปิดละ นี่เนาะ ก็เป็นตึกร้างไปแล้วทุกคน เพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจนี่แหละเรทเงินต่างๆนะ เรทเงินตอนนี้ก็ เงินกีบเนาะ 1,000 บาทต่อ1,000 บาทต่อ730,000กีบนะทุกคน เดี๋ยวก็สิฮอดล้านแล้วล่ะบ่ว่าสิอยู่ไหวบ่ทุกคน นี่เนาะเราก็มาแงะย่าง มาช่วงหัวค่ำเนาะมา 4-5 โมง มาย่างเลาะเบิ่งทุกคน บรรยากาศแคมของเป็นแบบใดเนาะเบิ่งนำกัน อันนี้แม่นเป็นโซน เกี่ยวกับ ขายของกินเนาะ ของกินซุปต่างๆ มีตับมี ปิ้งต่างๆเนาะ ขายไข่ทอดไข่ลวกต่างๆเนาะ โซนขายของกินเนาะน้ำบอกน้ำหวานต่างๆมีหมดเนาะตัวนี้เนาะ อาหารการกินต่างๆ รถกะถนนเพิ่นยังบ่ทันได้ปิดเทื่อเนาะ เงาะสาลีต่างๆอะโวคาโดมีครบเนาะ เดี๋ยวเราย่างเลาะไปกันเนาะ ผลไม้สดเนาะจากสวนเนาะ มังคุด หมากไม้สดมีมักมกมักม่วง มักเกี้ยงเนาะแตงโมมีหลายเนาะ มีผัก ส่วนนี้สวนขายผักนะผักสด
แต่แม่จบปาตี เมียแหละ
นี่เนาะ อยู่โซนทาง เจ้าอนุวงศ์เนาะ เพิ่นจะขายอยู่ทางพี่เนาะโซน เกี่ยวกับ ผักสดต่างๆทุกคน อันนี้ขายจังได๋ไอ้ อันนี้ขายจังได๋ก่อน
กล่องละ10,000 กีบ
กล่องละ 10,000 วะ กล่อง 10,000 กีบทุกคนเนาะ เอากล่องนึง 10,000 กีบได้ขายดีอยู่บ่สดๆจากสวนนั่นวะ
แม่น
อ๋อสวนอยู่ลุ่มนี่วะ
แม่น
อันนี้ยอดอีหยัง
นั่นมังน้ำ
มังน้ำ
เจ้า
เอาอันนี้ คนมาซื้อหลายแล้วเนาะ ขายทุกมื้อบ่
แม่น
อ๋อได้ขายดีอยู่บ่
พอได้ขาย
พอได้ขายอยู่เนาะ
เก็บของเก็บมาสด
20,000 กีบนะทุกคน ขอบใจ
ๆขอบใจ
เอาไปต่อกันเลย ต่อซื้อ หลายอย่างนะทุกคน หน่อไม้ก็มีนะ
ผักบุ้งไข่มันเท่าไหร่ 10,000 มาเท่าไหร่ 20,000 30
บนมัด 10,000 เนาะ เริ่มต้น 10,000 กีบนะ 10,000 กีบนะ โอ้ยมะเขือว่ะ สาลีครับ มักไม้มักนัดมีเบิดทุกคน ก็โซน นี่ก็จะเป็นเจ้านุวงศ์นะทุกคน ก็จะขายอยู่นี่แหละเนาะ แวะมาจากที่ทางดอนจันทน์นะพี่ตลาดสด เพิ่นก็สวนมันก็อยู่ลุ่มนี่เนาะ เอาขึ้นมาขายอยู่นี่เนาะ ผักงามนะทุกคน งาม นี่เนาะ นี่ก็มีต่ำครับผม มีครบทุกอย่างเลยทุกคนอันนี้เป็นน้ำหวานนะ น้ำหวานมีครบ น้ำหวานขายยังไงก่อน ฮะ
15
จอก 15,000 อ่ะเอาเสากล้วยก็ได้เอาจอกมา สอกกล้วยเนาะได้ขายดีอยู่บ่แต่ละมื้อ
ค่ะธรรมดา
ธรรมดาว่ะ เรทเงินขึ้นนี่เป็นยังไง อยู่ได้อยู่บ่ซับนี้
ก็ยังยากอยู่เด้
ยังยากอยู่เนาะ <laughs> เพราะว่าเครื่องส่วนหลายเป็นซื้อจากไทยเนาะ
แม่นมันเป็นของไทยเด้
เป็นของไทยเลยแบบอันนั้นนะทุกคน
ถ้าเขาขายขึ้นราคาลูกค้าก็จะสิบ่ซื้อเฮาอีกก็สิว่าแพง
อ๋อแมนแมนแมน มื้อนึงนี่ได้หลายอยู่บ่ขายเครื่อง
ประมาณ800,000หรือล้านหนึ่ง
800,000 1 ล้านหนึ่งเฉพาะกำไร
บ่ต้นทุนนำ
<laughs> นึกว่ากำไรละ800,000เนาะรวมทั้งต้นทุนทั้งอันนั้นเนาะ
แม่น
โอ้มื้อละ800,000 ก็พออยู่ได้เนาะ
แม่นก็พออยู่ได้
แต่ว่าถ้าคิดว่าถ้า1,000พอ ต่อล้านนี่อยู่ได้บ่
โอ้ยังยากเลย
ไปไทยเนาะ
แม่นต้องหนีไปไทยแล้ว
<laughs> ต้องหนีไปไทยแล้วเนาะ เฮ้ทุกคน อันนี้เสียงจากแม่ค้านะแม่ค้าสาวขายนะว่า ถามเพิ่นนะว่า ถ้าเรทเงินขึ้น ฮอด1 ล้านนี่จะอยู่ได้บ่เนาะเพิ่นว่าอยู่บ่ได้คือกันเนาะ <laughs> เอาขอบใจเด้อ
ใช่
โอ้อันนี้ผักนี่งาม ลองสีมัน แซ่บอยู่ อ๋อซื้อผักหน่อย อันนี้ขายยังไงก่อนนะ
โล35จ้ะ
โล35วะ
เลย
เอาอย่างนี้ผัก อ๋ออย่าง อันนี้เดี๋ยว ขาย10,000อ่ะเอาให้บัตรหนึ่ง ผักสดๆเนาะ มาขายทุกมื้อบ่
แม่น
อ๋อได้ขายดีอยู่วะ
ปานใด <laughs> ช่วง
เพื่อปานใดวะ
นี้เงินบาทขึ้นหลายเลยแล้วค่อย
เป็นน้ำเลทเงินเนาะ
แม่นเรทเงินแล้วเขาค่อยซื้อละเครื่อง
อืม มีผลกระทบเบิดทุกคนเลทเงิน
เรื่องแพงหลาย
<laughs>
ใจ
ขอบใจ
ไม่เท่าไหร่
จักหน่อยก็ขึ้นหมดใบละล้านแล้วจักหน่อย
อืม1,000ต่อล้านนี่ไปไทยอย่างเดียวละ
แม่นไปเฮ็ดเวียกอยู่
โอ้ยเขาไปไทยอย่างเดียวบัดนี้
เขาบ่อยู่แล้วลาวน่ะ
นั่นแหละ ส่วนหลายก็ไปเกาหลีเนาะ
แม่น
เกาหลีก็ไปไทย
ใช้เงินวอน
อืม
เงินเกาหลีเงินที่บ้านเกาหลีก็เป็นราคาละ
แม่นเนี่ย <laughs> ครับ
มีแต่บ้านเขานี่แหละถูกละ
โดย นะขอบใจ โอเคทุกคน ไทยครับ ถ้า 1,000 ต่อ 1 ล้านกีบนี่ก็ บ่มีไผอยู่เลยนะ ลาวนี่ไปไทยเบิดนะ นี่แหละทุกคน เป็นภาพบรรยากาศแล้วก็ความคิดเห็นของ ชาว แม่ค้าแม่ขายเนาะ ถามเพิ่นว่าเศรษฐกิจอยู่บ้านเฮา ถ้าสมมุติว่า มันถึงทางตันแล้ว ก็ต้องได้ไปหาเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศเลยทุกคนเนาะ ไปไทย ไปเกาหลี ไปญี่ปุ่นหยังก็ต้องได้ไปทุกคน เพราะว่าค่าครองชีพอยู่พี้มันสูงเกินไปทุกคน นี่แหละทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอกันคลิปหน้าว่าอ้นสิพาไป บ่อนใด เจอกัน